คุณรู้ใช่ไหมว่าการทำคลิปจะทำให้คุณรอดได้ในยุคนี้ แล้วคุณจะทำคลิปยังไงให้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้ล่ะ เฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่เคยเกลียดการออกหน้ากล้องมากๆ แล้วก็เขินเวลาออกหน้ากล้อง แต่วันนี้เฟิร์นรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้คลิปของคุณได้ใจคน และคลิปของคุณจะเป็นการขายแบบไม่เหมือนการขาย และคลิปของคุณจะเป็นนักปิดการขายให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณรู้แก่นของเรื่องนี้แล้วเนี่ย คุณจะปลดล็อกไปตลอดชีวิต